ไป ทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ คนเข้าไปวัดกันเต็มเลยนะพี่ ทำบุญนะวันนี้
ไพ่ เพิ่นว่า มุงหลังคาเบิดจักหมื่นเพิ่นน่ะค่อยต้องให้นะไพ่เพิ่นตอบ
แดงก็บ่ แดงก็บ่ไปวัดจักเทื่อ
ยังบ่จักว่าสิเบิดจักหมื่น
ไม่หยัง
อยากรู้ ลืมเลยนะไพ่แม่นยังเพิ่นวะ
เว้าว่าหยังเว้าหยังเกาะ
เออเพิ่นตอบว่า
ยังบ่จักว่าสิเบิดจักหมื่น
เฮ้อ
ยังบ่จัก
หลังคาบอก
ยังบ่จักบ่ฮอดแสนดอก
เดี๋ยวจะ
บ่แสนก็ให้มันดีมันบ่เลิกออก
เออดีบัดนี้น้ำบ่หัวใส่หัวเจ้าละบัดนี้
มึงบ่ได้เมื่อง่ายเหรอ
บ่ ท่าเบิ่งท่าเมียนท่าหยังซะก่อน
เอาแดงเมื่อก่อน
เออ
พบไป
หูเบี้ย
แห่ว่าเบิด โตเบิดหลายก็ให้มันจบมันงามมันดีตีเอา
เขาต้องเห็นจบงามอยู่แล้วแม่ ต้องห่วงของ
มันบ่ ตีมันบ่จักอัน จบบ่จักอันงามคือบักแพง
กำลังซอยผม
วัดดีมันจะมีแม่พักตาพักตูกันมันบ่เดี๋ยว
คุณแม่อยู่
เท่านั้นเท่านี้เอา
เจ๊แดง
ห่วยเฮ็ดได้เห็นไหม
กับ ยายแก้ว
คือดีคืองาม มันจะบ่จักว่างามบ่จักว่าดีแม่นบ่ หัว พักตาพักตูนะ
หน้าตา
พ่อคือกัน เอาตีอันนั้นอันนี้มาตีเขาบ่เฮ็ดให้ ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้ทำได้สู เพิ่นสร้าง ดีๆเลย จุดตีเลยได้ยาเอ้ยเย็น มันบ่งามแล้วไปตีสร้างนะว่ามันบ่จบกันตีว่าแล้วสุกก็สุเครียดกูเลยว่า ตายบ่ได้แม่เอ้ยบ่ยัง
เจ้า
อีไม้ก็ตายยังแต่อีหยดผู้เดียวเลย
ทำหลังคา
ซื้อหน่อไม้ รู้จักหน่อไม้ที่เขา ทำเป็นจานๆไหม
เขาบอกแล้วบอกแล้วเรียบร้อยเป็นจานน่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
บอกพ่อเลยบอกไปจอดจัดให้
นั่นไง
เธอนึงก็
จางให้หน่อไม้สดนะ ที่เอาใส่เรามาแกงแล้วเรามาแกงกิน
โอ้ย แต่เจ้าก็ยังบ่ได้ไป
แล้วชายบอกว่าสั่งมาหลังคาวันเสาร์อะนะ
จางไว้เลยซอยก็มีเอาซอยก็ได้
ถ้ามันตรงวันพระ แกบอกว่าทำไม่ได้
สองเทื่อสามเทื่อจะขี่ผม
ฮะ
แกว่าทำไม่ได้ต้องเลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์หรือจันทร์
ซื้อเอาไปต้มเติมก็ว่าไว้ที่ใส่ อะมันจะมี
ถ้าถึงร้านเปิดอะแต่ถ้าเป็นวันพระเขาไม่ทำกันอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจ
เอา
ก็
เสียงมันดัง
ฮะ
เสียงมันดัง
อ๋อเหรอ
เขาไม่ให้ทำ
ก็ยาวนะแบบนั้นนะ <laughs> จันทร์อังคารอะคือสั่งมาได้ให้เอาของมาไว้แต่ยังทำไม่ได้
วันพระวันไหนล่ะ
เขาบอกวันเสาร์
ไม่ไปนะไปเฮือน
ก็เมื่อก็ยังว่าอยู่เอาแล้วไปสั่งตอนเช้าแล้วได้ของ
วันเสาร์วันเสาร์วันพระเหรอ
แล้วตึง
เออ
จะเอายังแม่จากหน่อ
ฮะ
บักตั้งหรือบัก
ไม้แล้วยังดำ
เอาตอนน้ำไม้อย่างเดียวละมั้ง
เอาไอ้พวกใบตู่ยังเขามีมันแล้วบอก
พยาง
อาจสิมีแล้วล่ะป้าแนะน่ะ
เออแน่ๆเรามีของครบนะ